อญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงพบกับมันดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> ในตอนท่องเรื่องของพมนาตธาดาบทต่อไปเป็นนั้นว่าเมื่อวันก่อนมาจบลงที่พระน,นางรุจาราชกุม,มารีได้สดับจากพระพี่เลี้ยงนางนม ว่าพระราชวิดาไม่เอาไหนไปยุ่งกับกามารมเห็นว่าไม่ถูกไม่ต้องจึงได้หาโอกาสเข้ากราบทูลเมื่อได้จังหวะแล้วจึงได้เข้าไปพร้อมกับบรรดาบริวารพระเฝ้าพระราชวิดาเมื่อจบลงตรงนี้วันนี้ก็ต่อนิดก็จเจ้าเาพราะนบริวารน,นะ เมื่อพระราชาเห็นราชกุม,มารีคือลูกสาวที่รักเข้ามาแล้วจะไน้สุนเดนว่านี่โลกรักเจ้ายังคงมีความสุขดีอยู่หรือถ้ามีอะไรบกพร่องบ้างในสิ่งที่เขาปฏิบัติแก่เจ้ามีบ้างไหมถ้ามันมีอะไรบกพร่องแล้วก็บอกพ่อนะพ่อมีทุกอย่างที่จะให้โลก สมเด็จพระนางรุจาเจนิกาธนว่าข้าแต่พระชวิดาผู้ประเสริฐหรือว่าคุณพ่อที่รักของลูกก็หม่อมฉันได้รับความสมบูรณ์พสุขทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าค่ะที่หม่อมฉันมาวันนี้ตั้งใจจะเฝ้าครันี้ก็เพื่อกราบทูลขอพระราชทานพระราชทรัพย์สักหนึ่งพัน เพื่อไปให้ทานอย่างที่เคยทำมาท่านี้ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเพนสิบห้าคำพระเจ้าค่ะเป็นวันที่เคยให้ทานเป็นกรณีพิเศษนี่เอาแล้วลูกสาวลูกสาวอมเมตแยกเข้าแล้วถ้าเป็นหมากรุกนะถ้าเป็นหมากรุกก็ถือว่าอมเมตแย่ครับไปแล้วแต่ยังไม่รุกขาดพรเดี๋ยวก็โดนรุกขาดนะว่ากันไป พระราชพระจินดาย,ยินตัดว่าทรัพย์ของพ่อนมีอยู่ลูปลูกนําไปใช้ใจ่ายในทางที่ไม่มีประโยชน์ซึ่งเป็นจนดนมากโดยไม่รับผลเป็นเครื่องตอบแทนเลยนี่เจ้ายังจะคงอดอาหารในวันโบโสถอยู่อีกหรืออ๋อนี่ท่านสา,าวโบสถทุกวันพระ เมื่อได้บุญมันมันไอาการอดอาหารหรือว่าการเลีสาวโวสวดเป็นลูกมันไม่ได้บุญดอกนั้นลูกนะไอบุญในทานมันไม่มีเรื่องบุญเรื่องกุศลนั้นเลิกคิดกันมันไม่มีโลกหน้ามันก็ไม่มีได้การจะลำบากปเปล่า,า,ลา,ปปลาปเปล่าไอ้ลูกจะทำไปปันลำบากเปล่าๆทลาำไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อบุญไม่มีบาปไม่มีโลกนาไม่มีคนเราจะทําดีหรือทำชั่วยังไงก็ตามพอถึงแปดสิบสี่กับก็บริสุทธิ์ผุดพองนี่นี่เราก็ไม่จังทำให้มันลำบากอาจารย์ท่านบอกมาอย่างนี้นี่ลูกรักเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคนที่บอกว่าไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไม่จริง เป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรเขาก็เรียกว่าเป็นเป็นอุปาทานหรือเป็นโอภาษเป็นแสงสว่างน,นี่ลูกรักแกไปเชื่อใครนะมันไม่มีอะไรไปทำให้มันเกิดไม่เกิดประโยชน์เงินทองละมีใช้เป็นประโยชน์ในบ้าน ให้มันมีความสุขตามลำพังตัวดีกว่าจะไปยุ่งกับชาบ้านใครเขาจะอดเขาจะอยากก็าช่างเขาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของลูกสาวนันูสาวกราบทูลว่าข้าแต่พระราชวิดาบัดนี้ม่อมฉันเตนประจักแล้วว่าผู้ใดคบคนผ่านผู้นั้นก็เป็นผ่านไปด้วย ผ,นะผู้หลงอาศัยคนหลงเชื่อหลงนะผู้หลงอาศัยคนหลงฟังดีนะท่านบอกผู้หลงอาศัยคนหลงจึงหลงยิ่งขึ้นถ้าแต่พระราชีวิดาพระองค์ก็ทรงพระองค์ก็ช่อว่ามีความหลงมีพระบีชาสามารถ แหลาดในการรู้อัธ,ธรรมเช่ไหนจึงกลับเป็นเช่นคนผ่านไอ้ผ่านนี่ก็แปลว่างงถ้าคนเราจะบริสุทธิ์ได้เองแล้วคุณนายชีวกก็บวชหาผลไม่ได้โอ้ท่านย้อนหน้าฟังว่าคนเราถ้าจะบริสุทธิ์จริงๆก็อกตาคุณนายชีวกแกบทก็ไม่มีผลทําไมแกจึงต้องบวช ื่อคนส่วนมากไม่รู้อะไรเพราะได้ฟังคำเขคุณนาชีวก็หลงเชื่องมงายเมื่อเบื้องต้นยึดผิดเสร็จแล้วก็ยากที่จะปลดเรื่องจากหายนะไปได้เหมือนปลาติดเบ็ดยากที่จะดิ้นให้หลุดพ้นไปได้ฉะนั้นแม่ลูกสาวเก่งจริงๆนะ <c oughs> ลูกสาวท่านเก่ง มายื่นปับนน๊บกายดันแด่เท่าแบบนั้นตอนนี้ก็มาฟังต่อไปท่านก็จะต,ต่อว่าขณะที่พระเจ้าพระราชีวิดากำลังทรงดุษณีอยู่นั้นนะพระนารุจาราชกุม,มารีจึงกราบทูลต่อไปดุษณีหมายว่ากำลังที่พระพระราชานั่งนิ่งอยู่แบบนั้นดุษณีเนี่ยมันนิ่งเงียบ มันจบเรื่องฮานาโุจาจา์เจนราจูกุมารียังกราบทูลตอบไปวา่าข้าแต่พระชนกเจ้าหม่อมฉันอยากจะยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบถาวายวบัณฑิตบางคนในโลกนี้รู้เรื่องในอุปมาเรือพ่อค้าทำไมบัณฑิตบางคนในโลกนี้รู้เรื่องด้วยอุปมากับ เรือพ่อค้าที่บรรทุกสินค้าหนักเกินประมาณย่อมจะจมลงในมหาสมุทรได้ชั้นใดชนผู้สั่งสมบาปไว้แม้จะทีละน้อยละน้อยก็พอจะพอเพียบเข้าก็จะจมลงในนรกได้ฉะนั้นเหมือนกันเอาแล้วสิมาเรื่องในรกกันแล้วพระราชาจะไปฟังมามันไม่มี แต่พระราชวินาก็บอกว่ามีเรียกไปแก่สม,มังเล่าเรื่องของท่านต่อไปท่านว่าอย่างไงนี่ใครบุนคคลว่าเนาะให้กล่าวแต่ว่าข้าแต่พระราชวินาบุคคลใดครบสัตบุตรมีศีลแล้วมียาสัตว์บุตรไร้ศีลบุคคลใดครบสัตบุตรผู้มีศีล หรือว่าครอาสัตว์ปรุษผู้ไร้ศีลบุคคลน,นั้นย่อมเป็นเบตามอำนาจเวนิฉัยของผู้นั้นคนนั้นครอบคนเช่นใดก็เป็นเหมือนคนเช่นนั้นย่อมติดนิสัยของผู้ที่ตนคบหาสมาคมด้วยเหมือนลูกสอนอาบยาพิษย่อมเปื้อนแหล่งเช่นนั้นนักปราศกลัวแปดเปื้อน จึงไม่คบกับคนชั่วไม่คบกับคนชั่วก็ถือว่าใบไม้ย่อมมีกลิ่นเหม็นเพราะเอาไปหอปลาเนา่าแต่ใบไม้จะมีอใบไม้จะมีกลิ่นหอมถ้าเอาไปห่อของหอมการครบกับนักปราชญ์ก็จะทําทให้คนนั้นเป็นนักปราชญ์ตาไปด้วยแม่ท่านพูดเพราะพูดสวยจริงๆ ฟังของท่านไมนะถ้าคบกับคนตาบอดเราก็ตาบอดด้วยคบกับคนหูนหนวกเราก็หูนหนกด้วยคบกับคนโง่เราก็โง่ด้วยคบกับคนพานเราก็พันด้วยแล้วคบกับคนดีเราก็ดีด้วยแหมท่านโพดนาฟังท่านจังได้นำเรื่องราวในอดีตท่านนารุจานิท่านรกชาติได้ ไดงกล่าวว่านาดีตหม่อมฉันเกิดเป็นชายเป็นลูกในช่างทองคบคบหาปาปมิตรคือมิตรชั่วคนหนึ่งจริงกระทำความชั่วไว้มากเที่ยวทำชู้กับปัญญาคนอื่นเราก็ว่าจะไม่ตายแต่บาปกรรมยังไม่ไม่ให้ผลเหมือนไฟที่ เท่านะมันไฟที่เท่าปกปิดไว้เหมือนก็ไฟให้ทานไฟแต่ว่าเวลาไอ้เท่าปกปิดไว้เท่าเสกขี้เท่าขี้เท่านี่ล่อเท่าแก่ก็ขี้เท่าปกปิดไว้ต่อมาหม่อมฉันก็ได้เกิดในตระกูลของเศรษฐีได้คบหากับกัญญาณมิตรกัญญาณามิตรธ่รมิตรที่มีความระพฤตดีงามผู้รักดีแล้วก็มีปัญญา เขาได้ชักนำให้หม่อมฉันทำแต่ประโยชน์แต่ผลนบุญที่ทำไว้ก็ยังไม่ได้ผลเหมือนกับขุมทรัพย์ที่ฝังไว้พอจุติจากชาติที่เป็นบทของเศรษฐีฟังท่านเจ้าบาปกรรมที่ทำไว้ในชาติที่เป็นบทของนายช่างทองก็ให้ผลต้องตกไปอยู่ในโรรวะนรก ไม่ช้านานขึ้นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีความสุขใจพอพ้นจากนรกนั้นก็มาเกิดเป็นลูกลาถูกเขาตอนนี่คนเจ้าชู้จะไม่ดีนะเพราะเศษของกรรมที่ยังเหลืออยู่อีกถูกเขาขี่หลังบ้างใช้เทียมรถบ้างนั่นแหละเป็นผลกรรมที่เป็นชู้พัญญาคนอื่น แ้าจากชาติที่เป็นลาก็มาเกิดเป็นลิงในป่าถูกลิงฮะถูกลิงนางผูงคบลูกอันดะจะร้องเท่าไหร่แกก็ไม่ปล่อยถูกลิงนางผูก็ถูกลิงตัวเมียนเขาเป็นนายเป็นหัวหน้าผูงเนะี่ยครบอันดะ ต่ร้องเท่าไร่เอก็ไม่ปล่อยได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสนั่นก็เป็นผลของการที่เป็นชู้ปัญญาคนอื่นจากชาติที่เป็นลิงก็มาเกิดเป็นโคผูกเข้าตอนเอาไว้ใช้งานอยู่ชา,นานินนจากชาติที่เกิดเป็นโคก็มาเกิดเป็นกระเทยในตระกูลที่มีความมั่งคั่งกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ก็แสนยาก มันยากจริงๆนั่นก็เป็นผลของการเป็นชู้นะกับพัญญาคนอื่นพอพ้นใจชาติที่เป็นกระเทยไปได้ผลที่ทำไว้เมื่อสมัยเป็นบทคงเศรษฐีมีเพื่อนดีก็เริ่มให้ผลยังได้ไปเกิดเป็นเทพอักษรมีรูปงามนะมีรูปสวยอยู่ในสวรรค์ขั้นดาวดึง ตามที่ดีกราบทูลมันนี้เป็นกรรมที่เราทําและก็เป็นบุญหรือบาปก็ตามย่อมติดตามคนเราไปทุกๆชาติไม่มีหยุดทําลงไปแล้วจะต้องได้รับผลของออผลตามลําดับก่อนหลังทุกรายการหมายกว่าไอการทําดีด้วยการทําชั่วเนี่ยมันจะต้องมีผลแน่นอนแต่จะช้าหรือเร็วเพราะมันต้องเรียงกันเข้ามา ตอนนี้พระพุทธเจ้ายืนยันอีกแล้วสิว่าการละลึกชาติมีอยู่เทวดามีจริงนรกมีจริงเห็นไหมมันดาญาติโยมพุทธบริษัทถ้าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าโดถูกถ้าเราไม่มั่นใจก็ไม่ยากฝึกทิพยคุยานปุเพนิวาสานุสติญาณ และพิญญาแบบเบาๆฝึกแบบมโนมยิทธิอย่างนี้สบายมากอ่านพระสูตรอ่านชาดกจะมีภาพรู้จิตใจถอยหลังเข้าไปได้เลยด้วยสบายนี่ที่เตือนไว้ก็เพราะว่าเวลานี้คุณนาชีวกรายกดขึ้นมามากรายคุยกันต่อไปว่าชายใดปรารถนาที่จะเป็นบุรุษทุกชาติไป ก็อย่าพึงเว้นจากพัญญาคนอื่นนะก็ให้พึงเว้นการไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาให้เหมือนกับเท้าที่ล้างสะอาดแล้วเว้นการแตะต้องปลื้มตมเช่นนั้นหญิงใดหวังจะเป็นบรรลุบุรุษทุกชาติแม้ว่าไม่ก็หญิงใดอยากจะเกิดเป็นผู้ชายทุกชาติฮนะถ้าได้ทำอย่างนี้จงยำเกรงสามี ให้เหมือนกับบาทบริจาคของพระอินท์จะไมายความมีความเคารพสามีเหมือนบิดาฉะนั้นผู้ใดปรารถนาทรัพย์อยากจะมีทรัพย์มากจะมีอายุยืนอยากจะมียศอยากจะมีความสุขก็จงเว้นการบาปท,ทั้งหลายเสียประพฤติแต่สุจริตธรรมผู้ที่มียศ ทัพสมบัติสมบูรณ์ในโลกนี้ล้วนแต่เป็นผู้ดีเคยสั่งสมความดีไว้ในปางก่อนแล้วทั้งนั้นสัตว์ทุกเหล่ามีกรรมเป็นของตัวเป็นไปนตามนาจของกรรมที่ตัวเองทำขึ้นเนี่ทรงตัดแบบนี้แม้สวยจริงๆทรงตัดต่อไปว่าข้าแต่พระชนกโรงยด้ทรงถือถ้อยคำของคนเปลือยกาย คือคนแก้ผ้าผู้มีความเห็นผิดหมายที่ว่าคนโง่เง่าเต่าตุต่นนั่นเลยโลกนี้มีโลกหน้าก็มีสัมณาทิราม,มีขงค,ความดีขงค,ความชั่วมีขอพระองค์จงเชื่อถ้อยคำกัญญาณามิคือคนดีเช่นหม่อมฉันกล่าวเถิดพเจ้าค่ะ เป็นนั้นว่าเมื่อพระน,นารูจาราชกุมารีกระบทูลถึงอย่างนี้แต่ว่าตั้งแต่เช้าตลอดคืนโอ้โหสอนพ่อลำบากนะลูกสอนพ่อในลำบากเพราะพ่อทันทีว่าท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนแต่งเกิดมาก่อนดีไม่ดีเด็กสมัยนี้เขาไม่ว่าอย่างนั้นพ่อแม่จะไปสอนพระพ่อแม่ไม่เห็นไม่มีปัญญา แต่เขามีปริญาบอกนี่พ่อแม่จะมาสอนฉันท่าน,นนะเพราะพ่อแม่มีความรู้ต่ำกว่าฉันแน่เราว่ากันไปตามเรื่องของท่านกล่าวต่อว่าเมื่อพระน,นารุจาราชกุม,มารีทูลอย่างนี้ท่านในตลอดถืนก็ไม่สามารถจะเปรื้งจะปลดเรื่องความเห็นเขาพระราชวินดาให้พ้นแกความเป็น พว่เห็นผิดได้ม่ฉชาทิฏฐิเราเห็นผิดถึงแม้ดางนั้นนางก็ไม่ยอไม่ละความพยายามนางดำริจะหาช่องทางต่อไปอีกจะต้องหาบายอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อทำความนี้ให้สำเร็จให้ได้ให้สงเคราะห์อพ่อไปการกรตัญยูนะจึงเบิดคอนจะรีแล้วตั้งอธิฐานว่าถ้าเทพยนดาฟ้าดินมีอยู่ ก็ขอให้โปรดมาช่วยเปลื้องมิจฉาทิฏฐิของพระมหาชนกนี่เถิดจะได้เกิดความสวัสดีแก่สาคนโลกแหมนี่ความจริงท่านระลึกชาติได้คนที่ระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กการติดต่อเทวดาติดต่อกับพรหมติดต่อนรกสวรรค์มันก็เรื่องง่ายๆเพ่าการระลึกชาติได้เป็นของยากอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน ว่าแม้แต่พระนารุจาราชกุมารีท่านเป็นลูกของพระราชาที่มีความสุขน่าจะมัวเมาอยู่ในความบันเทิงก็ยังสามารถทําจิตของตนให้เข้าถึงปุเพนิวาสนานุสติญาณได้โอ้ยน่าฟังนะแหมนี่ถ้าเป็นพระทาไม่ได้ก็ต้องคิดนะถ้าเยาบ้านเขาทาได้แต่พระทําไม่ได้เนี่ก็ต้องคิด แต่เขาถ้าเป็นพระอย่างคุณนายชีวกก็ไม่แปลกไม่แปลกไม่ต้องไปคิดก็โปเปตานังก็ามันไม่มีผลก็หมดเรื่องถ้าคุยกันไปข้างนั้นมีพรามมีพรามเทวดาองค์หนึ่งที่วันนาระทะเ่อย,ยหนังเสือดันเสือเขียว่าพรามมีพรหมองค์หนึ่งที่วันนาราทะแล้วพรามที่เปเป็นเทวดาก็ได้นะ เจ้านารทะเป็นผู้มั่นอยู่ในเมตตาคุณนานิตรมพรมมเยารามคอยหาโอกาสที่ให้ความอุปการะแหท่านดีจริงๆนะถ้าท่านบุนี้ไปจากพรามเกื้อกูลแก่ผู้อื่นอยู่เสมอวัอนนั้นเห็นว่าพระน,นารุจาราชกุม,มารีกำลังจะพยายามทำความดีอย่างยิ่ง ก็คือการกระตันอยู่กับบินดาหให้บินดาเข้าใจถูกควรที่จะช่วยเหลือให้สําเร็จลุล่วงไปนราธาดาบทนี่ก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นเองคนอื่นไม่มีใครสามารถที่จะปลดเรื่องความเห็นผิดของพระเจ้าอังคติราชได้ท่านจึงได้ทรงแปลงเพศเป็นบรรมชิตเอาพระจนะใส่สลักข้างหนึ่ง คนโพนน้าแก้วประพานอีกข้างหนึ่งแหมสวยเช่ด้วยใส่คานทองคํางามแล้วก็มีงอนสวยวางเหนือบ่าหะมาโดยเร็วตรงก็ไปสู่จันทราาัสศาสตรอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าอังคติราชแล้วก็ยืนอยู่ณนะอากาศเบื้องต่อหน้าพระพักของพระราชา ยืนลอยยืนลอยในอากาศให้พระราชามองเห็นเล่งโกโก้โกพระน,นารุจาราชกุมาลีเห็นท่านนารัะมาดังนั้นจึงได้ลงมานมัสิการสมพระเจ้าอังคติราชพอทอดพระเนตรเห็นก็ทรงตะลึงไม่อาจจะประทับอยู่ยรพราชอาณาได้จึงเสด็จลงมาประทับ ยืนอยู่บนพื้นแล้วแต่ถามว่าท่านมีวนณงามสว่างจ้าฮะสองแสงสว่างจ้าราวกับพระจเพจ์นในวันเพ็ญอันนี้ท่านมาจากไหนกันท่านนารากระตอบว่าอาตมาภาพมาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้มีนามว่านาระอืมเอาข้อแ้วสิ แล้วก็พระราชายังถามว่าการที่ท่านยืนอยู่เมื่อกาศเช่นนั้นมันน่าสัจจริงๆท่านารถขอถามท่านสักหน่อยเถอะว่าเหตุใดท่านจังมีฤทธิ์เช่นนี้นั่นแหนสงสัยสงสัยอาจ,จารย์สอนมาเทวดาไม่มีนี่แอบมามีได้ท่านารถเจเนทูลว่าอาตมาภาพได้บำเพ็ญคุณสี่ประการไว้ ในช่ก่อนคืนหนึ่งสัจจะความจริงความจริงนี้ต้องดีจริงนะไม่ใช่เลวจริงสัจจะความจริงจริงทุกอย่างในด้านของความดีสองธรรมะคือทรงความดีไว้เป็นปกติสาธรรมะการข่มใจไม่รู้อำนาจกับความชั่วสี่จาคะบริจาคทานอยู่เป็นนิด จึงมีฤทธิ์เดชจะไปไหนได้ตามความปรารถนาเร็วทันใจไม่ตอบสวยตอบสวยมากพระราชาที่ทรงตัดถามต่อไปว่าบุญมีหรือท่านมาบุญญาฤธิ์ที่ท่านบอกว่าน่าอัศจรรย์ถ้าเป็นจริงอย่างอย่าง,างท่านว่าข้าพเจ้าอยากจะขอถามบ้างว่าโปรดช่วยชี้แจงข้าพเจ้าเดชเถิด นะจักสงสัยว่าเออาจารย์คุณนาคีว,ว่าบุญไม่มีเทวดาไม่มีโลกหน้าไม่มีสุขทข์ไม่มีเกิดแปดทิบสีกลับก็บริสุทธิ์แต่ท่านนาะทธมายันยืนต่อหน้านี่มันยุง่งท่านนาะทะจะได้กล่าวว่าขอถวายพระพรพระองค์ทรงสงสัยข้อใดก็ตรวจถามมา ถ้ามราชาจึงตัดว่าข้าแต่ท่านนาราทะเขาพูดกันว่ามีเทวดามีวิดามันดามีโลกนาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีจริงหรือครับท่านนาราทะจึงได้กราบทึงตาทูลว่าที่เขาว่านั้นมันมีทุกอย่างแต่ว่านรชนพูดหลงงมงายเท่านั้นที่เข้าใจว่ามันไม่มีโอ้โหจำให้ดีนะโยมนะ ยังไม่ดีนะที่ก็ว่าเทวดาไม่มีโลกหน้าไม่มีท่านนารถพรมท่านบอกว่าผู้นั้นมีความโง่งมงายที่พูดแบบนั้นพระราชาจะได้ตัดว่าข้าแต่ท่านนาระ,ะถ้าท่านเชื่อว,ว่าโลกหน้ามีจริงผู้ที่ตายไปแล้วมีที่อยู่นั่นสะินะเพราะ,ะนนคนที่ตายไปแล้วก็มีที่อยู่ ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะขอยืมทรัพย์ท่านไว้ใช้ในโลกนี้สักห้าร้อยเถิดนะเมื่อถึงเวลาเมื่อเมื่อถึงโลกหนา้าเมื่อไปถึงโลกหน้าแล้วข้าพเจ้าจะให้หนึ่งพันแน่แน่เอาที่ถ้าโลกหนา้ามีจริงนะฉันขอยืมสตังค์ห้าห้าร้อยแต่ว่าต่อไปเมื่อถึงเวลาไปถึงโลกหน้าแล้วฉันจะให้หนึ่งพันให้กําไรเท่าตัวเป็นดอกเบีย้ย ฟังท่านนารทาท่านตอบท่านนารา่ากล่าวว่าถ้าจะมาภาพรู้ว่าพระองค์มีศีลจะทรงนำทรัพย์ไปเพื่อประโยชน์อะไรจะทรงนำทรัพย์ไปทำประโยชน์อาตมาภาพจะให้ยืมสักห้าร้อยแต่นี่พระองค์ไม่มีศีลจุติจะโลกนี้แล้วไปแล้วนะก็ไม่คแควที่จะไปนรก ใครจะไปตามทวงทรัพย์พันหนึ่งนันนรกได้อเอาละสิพปนล่อเขาแล้วผูนใดไม่มีศีลโอ้โหสุกสกุนี่ก็ตันตอบสวยไม่มีศีลไม่มีธรรมทำแต่ความชั่วเยียดร้านในความดีโลกนี้บัณฑิตทั้งหลายก็ย่อมจะไม่ยอมให้กู้นี้ยืมศีลเพราะว่าไม่ได้คืนจากคนเหล่านั้น ส่วนผู้กยันมันเพียนทำกิจกายงานมีศีลมีธรรมเขาก็ย่อมจะเอาทรัพย์ยมาเชื่อเชิญไปเองเพราะมองเห็นว่าจะได้คืนโม้โหตยนิดไหมยาวไหมในเวลาหนึ่งนาทีเป็นนั้นว่าพระเจ้าอังคติราชหมดปฏิพานที่จะโต้อตอบแต่ก็ยังไม่ทรงคลายมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ท่านนาลทาจเนกกล่าวต่อว่าต่อไปว่าถ้าพระองค์ยังไม่ทรงระมิชาดิฐิก็จกเสด็จไปสู่นรกซึ่งเต็มไปได้วยความทุกขเวทนาเมื่อพระองค์จากนรกไปแล้วก็จะพบพระองค์เองว่าฝูงแรงฝูงกายและสุนัขถอดค่ามากินศีรษะขาดเป็นชิ้นชิ้นน้อยแต่ทิ้นใหญ่มีเลือดไหลนอง ใครจะไปทวงทรัพย์ในนรกนั้นได้ถ้าพระองค์ไม่ไปเกิดในที่นั้นก็จะต้องไปเกิดในโลก,กันตาน,นรกมืดมติดไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์จะส่องถึงหากลางคืนหากลางวันไม่ได้ใครจะไปทวงทรัพย์ในโลกในโลก,กันตน,นรกนั้นได้โอ้โหไม่กล้าไปนี่ก็ไม่เก่งจริงที่นะ ไม่กล้าไปทุนลงทวงในโลกนรกธรรมดาไม่กล้าไปทวงในโลกกันตนรกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วนะแหมถ้อยคำแท่งกล่าวกันเพราะจริงๆหวังว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงคงจะค้นสงสัยในสวรรค์นรกนะใครก็ว่าเทวดามีไม่มีถ้าไม่มีก็โดูตัวอย่างนี้คุณนาชีว ท่านบะราชาท่านนี้เป็นุสิท่ชนิดเดียวอย่างยุง่งอวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์บูนผลยงมีแดบรรดาญาโยมพุทธศาสนาิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี